รออาทิตย์หน้า
ค่ะ
แต่มีท่านหัวหน้าคณะประชุม
วัน แล้วเกิดไงบ้างคะมีใครที่แบบว่าสามารถที่จะสู้กับ
ยัง
ความต้องการของคนกรุงเทพในภาวะขณะนี้ได้
ยัง
ในส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะลงในนามพลังประชารัฐแล้วถ้าเกิดบางคนเขาอยากจะลงในนามอิสระแต่ว่าให้พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนนี่มันมีความเป็นไปได้ไหมพี่นะ
แนวทางก็ดูว่าบางพื้นที่ก็ลงในนามพรรคบางพื้นที่ก็ลงในนามกลุ่มของตัวเอง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะมี
แต่ว่าข้อสรุปก็ต้องรอ
ค่ะ
การประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรค ครับคงเป็นอาทิตย์หน้าคงรู้
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ